จะขอแจ้งข่าวขอรายงาน เราชื่อไพศิษฐ์ตุ้มมี ภูมิลำเนา อยู่ที่จังหวัดหนองคายอำเภอศรีเชียงใหม่บ้านเลขที่ศูนย์เจ็ดห้า นี่คือตัวจริงเสียงจริง ชื่อไพศิษฐ์ตุ้มมีชื่อดั้งเดิม ย้ายไปอยู่ เราได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ไปทำงานต่างประเทศได้แล้วก็โอนเป็นสัญชาติเป็นคนสวีเดนแล้ว เราเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลใหม่เปลี่ยนชื่อไพลินพรหมสุวรรณ เราคบกับคนคนหนึ่งชื่อดิว อยู่ที่ร้อยเอ็ดเรียนราชภัฏตอนนั้นอายุเขาสิบเก้าปี เราคบกันระยะเวลาตั้งแต่ปีพศสองพันสิบหก เราคบกันในฐานะเป็นแฟนจริงๆ เข้าบ้านออกบ้านพ่อแม่รักผู้ใหญ่รับรู้หมด ไปมาหาสู่กัน ไพลินได้ส่งเสียได้ส่งเงินตลอดตั้งแต่ยี่ตั้งแต่สิบปี เขาขอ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 เราก็ส่ง เราก็ไม่ได้ถามว่าไปทำอะไร แต่เขาก็ต้องเรียนเขาไปเรียนไปอะไรด้วยนั่นแหละ ช่วงช่วงเวลาที่เราคบกันแต่ปีพศสองพันสิบหกไพลินส่งเงินส่งเงินส่งเงิน แต่ไพลินไม่ได้จ่ายภาษีเลย พอหลังจากนั้นสี่ห้าปีภาษีมาย้อนหลังไม่ถึงสี่ห้าปี ภาษีมาย้อนหลังเป็นเงินจำนวนมาก สามล้านโคน และตอนนี้เดือดร้อนมาก ทำงานก็ไม่ได้ตังค์แล้วก็ไปทำงานที่ร้านเพื่อน ก็เอาเงินของร้านเพื่อนส่งให้เขาอีก จนเพื่อนกลับมาจากเมืองไทยเขามาถามหาเงิน เราก็บอกเราไม่มี เราเอาเงินไปส่งให้ดิวก่อน จนภาษีเล่น เล่นเพื่อนด้วย สรุปแล้วเพื่อนก็ต้องมารับตามด้วยอีก แล้วตอนนี้ เราตกที่นั่งลำบากมาก เรื่องภาษีถ้าไม่จ่ายก็โดนติดคุก และเราก็มาขอร้องดิว ตอนนี้ดิวก็มีเงินแล้ว มีเงินร่ำรวยและเป็นคนดิวแล้ว เป็นดาราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดังแล้ว เป็นดาราดัง ร่ำรวย ช่วยคนอื่นมาตั้งเยอะแยะก็ยังช่วยได้ ช่วยเรากลับคืนมั่ง พอให้เราพ้นจากคดีภาษีย้อนหลัง เราไม่ได้ขออะไรมากมาย แค่จ่ายแค่ภาษีให้เรา เรามาขอร้องตอนนี้เราลำบาก คิดซะว่าทดแทนพระคุณเรามั่ง นี่แหละที่เรามาพูดวันนี้ เราไม่ได้มามาคิดว่าจะมาแบกมาอะไร เรามาขอร้อง ช่วยเราตอบแทนเราแค่นั้นจบ อืม เพราะเราถ้าไม่ถ้าไม่ช่วยเราเนี่ยเราก็โดนโดนจับติดคุกเลยจริงๆเราไม่ได้โกหก และตอนที่สงกรานต์เราก็มาหาดิวดิวบอกให้เราไปคุยที่บ้านดิว แล้วดิวก็บอกว่า เขาจะรับผิดชอบ เพราะว่าเราเอาเอกสารให้เขาดูแม้กระทั่งสลิปส่งเงินเขาจะรับผิดชอบ และเขาก็บอกว่าเขาขอเวลาสองเดือน พอแล้วเราก็กลับมาเมืองนอกพอถึงสองเดือนเราก็โทรถามเขาอีก เขาก็ให้คำตอบว่า อยากได้ให้ไปฟ้องเขาให้ไปคุยที่ศาล นี่แหละที่มารายงานวันนี้อยากให้สื่อมวลชนรับรู้ช่วย เราด้วย ตอบแทนเราคืนหน่อยนะดิวนะ
สาวใหญ่รุ่นแม่ ประกาศตามตัวพี่ดิว ด่วนๆเพื่อขอให้ช่วยเหลือเขาบ้าง เมื่อก่อนเคยคบเป็นแฟนกัน และดูแลพี่ดิว ตอนนี้เดือดร้อนโดนภาษีย้อนหลัง อยากให้พี่ดิวช่วยคืนเขาบ้าง ไม่รู้ว่าป้าไปอยู่ไหนมานะคะ ดูดูแล้ว เหมือนกลับมาทวงบุญคุณ หรือกรรโชกทรัพย์หรือเปล่า ทุกคนเขาก็มองออก เมื่อป้าออกมาตามหาพี่ดิวให้รายงานตัว ฝั่งที่คุณดิวไลฟ์ป้าเข้าข่ายกรรโชกทรัพย์เลยนะคะ เขาช่วยไปเท่าไหร่ไม่รู้จักพอ เวลาป้าให้เขา ป้าให้ไม่ถึงแสน แต่เวลาป้าขอเขา ป้าจะเอาสิบล้านยี่สิบล้าน มันไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ แบบนี้คุณดิวเขาเสียหาย เขาฟ้องได้เลยนะนั่น แถมได้ไปตั้งแปดแสนแล้วด้วย ช่วยไปแล้ว แต่อยากได้อีก ดิวยอมรับ คือเรื่องจริง แต่ใดๆคือ ยายคนนี้ไปเด็ก มันเป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมา ปัจจุบันเขารวยด้วยตัวของเขาเอง เขาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง ป้าไม่ได้มาช่วยค่ะ ก่อนจะออกมาเรียกร้องอะไร ก็ต้องคิดให้ดีด้วยนะคะ เหลาเกาเหลาให้ฟังหน่อย ตามดูตามอ่านจนไม่ได้ล้าง เชิญจ้า พี่ดิวต่อเลย เคยบล็อกเหมือนกัน แค่ความอยากเผือกเลยปลดเผือก รอดูวันนี้แหละ แล้วก็มาถึงจริงๆ มีอีกหลายเรื่องแน่ๆ ใครเคยเปย์โฮสแล้วไปขอเงินคืนได้บ้าง ยกมือขึ้น กูจะทำบ้าง เปย์มันไปเยอะแล้วเนี่ย จะไปขอเงินคืนสักหน่อย อันนี้ฉันก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะ แต่ที่ไปดูในไลฟ์สดมา เห็นดิวบอกว่า ให้เงินไปประมาณ แปดแสน บาทแล้วนะ แต่ก็ไม่จบ ก็มาขอเรื่อยๆ ที่รู้จักกัน ก็อารมณ์ประมาณลูกค้ากับแขกซะมากกว่า ไม่ใช่ฟิวแฟน มาแต่ไหนอีกยายเอ๋ย รวยแล้วทำไม ไหนเมื่อตัวเองอยากเปย์อยากให้เขาเอง จะมาทวงบุญคุณเพื่อ เข้าไปดูพี่ดิวนะคะ หนังคนละม้วน ว่าคนอื่นได้ พอเขาว่ากลับจะตายเลยไหม คราวหน้า อย่าเสือกว่าคนอื่นโง่ล่ะ ถ้าตัวเองไม่ได้ดีไปมากกว่าเขา ทุกคนมีสิทธิ์ แต่อย่าล้ำเส้น หัดมีมารยาทด้วยนะคะ เขาให้ไปเป็นแปดแสนแล้ว แต่ไม่พอ จะเอายี่สิบล้าน แล้วอีป้าจะเอาเพิ่ม คือความคิดเนี่ย กะว่าจะไม่ให้เขาตั้งตัวได้เลยเหรอ ตั้งยี่สิบล้าน เป็นกรณีศึกษานะแบบนี้ น่าจะทำงาน ดำงานมืด หลบเลี่ยงภาษี ตัวอย่างเช่นขายหวย ขายตัวแบบไม่ถูกกฎหมาย เปิดร้านนวดร้านอาหาร ขายยา อะไรที่ผิดกฎหมาย พอด้านภาษีเขาตรวจสอบ แล้วโดนย้อนหลัง หรืออาจจะยื่นแค่บางส่วนและหลบเลี่ยงบางส่วน มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าทำข่าวสะอาดเหมือนคนอื่น ยื่นภาษีทุกอย่างจะเป็นอะไรไป และที่บอกจะติดคุก สามารถทยอยจ่าย เข้าไปคุยกับหลวงได้ เขาไม่จับติดคุก เพื่อนเราโดนภาษีย้อนหลัง สามแสนปอนด์ หรือ สิบสองล้านเก้าแสนบาท เงินสด นางก็ยืนตัวเอง ล้มละลาย และทำงานรับเงินสดเอา นางไม่เห็นติดคุก เราเองก็โดนภาษีย้อนหลัง ซึ่งก็ทำเรื่องขอผ่อน จนตอนนี้ผ่อนหมดแล้ว มันมีหลายทางที่เราจะขอเจรจา และขอผ่อนจ่ายได้ ไม่มากก็น้อย อยู่ที่กำลังของเรา ในเยอรมันก็มีเยอะแยะ เขาก็ยกมือล้มละลายแล้วก็ผ่อนจ่าย อดีตค่ะป้าอดีต เขาอยู่ปัจจุบันไม่ใช่อดีตผ่านแล้วผ่านเลย ตอนเป ไม่มีใครบังคับให้คุณเป คุณเปเอง คุณเสนอให้เขาเอง สตินะคะ เขาช่วยไปตั้งแปดแสน จะให้เขาช่วยหลักล้าน เขาช่วยก็ดีแค่ไหนแล้วคะ เรื่องภาษีคุณทำธุรกิจ มันหน้าที่ที่คุณจะต้องจ่าย คุณเลี่ยงเอง เห็นว่าเขามีเงิน ก็จะมาเอากับเขา แต่ก่อนก็ได้ เขาก็ได้เงิน มันก็สมควรแล้ว มันวินวิน จะมาขออะไร จากที่ฟังทั้งสองฝั่ง การที่ออกมาครั้งนี้ ความตั้งใจคือ ให้สังคมกัดดัน ให้เขาจ่ายให้ ถ้าไม่จ่ายให้เท่ากับดับหรือไม่ แต่ในความเป็นจริง มันไม่ใช่ธุระเขาค่ะ ทำบุญคุณ เขาก็ทดแทนไปแล้ว ทั้งๆที่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ แต่พอเขามีน้ำใจ นึกถึงความดีนี่แหละ ที่เขาอยากให้ ถ้าเป็นคนอื่น เขาไม่ทดแทนให้สักบาทหรอกนะคะ ตอนนี้ป้าให้โดยเสน่หา แล้วป้าจะทวงคืน บุญคุณคืออะไร เชื่อว่าตอนนั้น ป้าก็ได้สิ่งแลกเปลี่ยนไปแล้ว แต่ก่อนพี่ดิวไลฟ์ขายของ เราติดตามมาตั้งแต่ตอนเขายังไม่รวย เขาขยันมาก ขายของตลอด อยู่ต่างประเทศ ทำไมโง่ ทำเงินมืดเงินดำ ทำไมไม่ฉลาดคิดก่อน คุณจะทำเงินมืด ในต่างประเทศ คุณต้องฉลาดทำ ในบัตรคำนำหน้าป้าคือนาย ถ้าไม่เห็นบัตรคือแทบแยกไม่ออก แต่ออกมาพูดแบบนี้ ไม่น่าจะได้เงิน แถมน่าจะโดนฟ้องด้วยนะคะ เสน่หานะจ๊ะ เรื่องอดีตคนเรามีทุกคน แล้วป้าก็รับการช่วยเหลือไปแล้ว รวมล้านนี่จ้า ตอนฟิลแฟนคืออดีตจ้า สามล้านกว่า สวีดิสโคนประมาณสิบล้าน เยอะนะป้า เสียภาษีย้อนหลังเยอะขนาดนี้ ทำรายได้หลายล้านคน เอาเงินไปทำอะไรหมด ไม่น่าเชื่อว่าจะเอาโอนให้เขาเป็นล้าน เงินไม่ใช่น้อยๆ กรณีพี่ดิว เขาไม่ได้ยืมเงินหรือติดหนี้ใคร แต่เหมือนคนที่เคยให้เงินพี่ดิว เคยดูแล มาขอความช่วยเหลือในยามตกทุกข์ลำบาก แต่ไม่ควรทำคลิปมาขอความช่วยเหลือจากพี่ดิวแบบนี้ ควรคุยกันสองคน ถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือจากเขา นี่คุณเหมือนประจานออกสื่อ หลายสำนัก ดิวเขาอาจฟ้องคุณได้ คุณป้า แต่ก็น่าเห็นใจป้าเขาอยู่ แต่ควรเลือกวิธีที่ดีกว่านี้ เพราะดิวไม่ใช่ผู้ร้าย หรือทำผิดศีลธรรมอันใด เงินที่ป้าเคยดูแลพี่ดิวสมัยก่อน ป้าก็ให้ด้วยความเสน่หาเต็มใจ และมันก็ผ่านมานานแล้ว คล้ายๆแม่ยกให้พวงมาลัย เพราะความรักเสน่หา แต่เวลาผ่านมาอยากได้คืน มันคืออะไร กระเทยแกหวังทวงบุญคุณ เพราะตอนนี้ตกทุกข์ได้ยากนั้นเหรอ บุญคุณอะไร มันหมดไปตั้งนานแล้วล่ะค่ะ และเขาก็ช่วยป้าไปเยอะมาก อย่าเสลออีกเลยค่ะ